แต่เกรดแต่เกรดที่ต่ำสุดน่าจะสองกว่าสองจุดห้าขึ้นนะครับห้องนี้นะครับอันอื่นก็โดดสูงสุดจะเป็น สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับแต่คนที่ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เขาไม่ได้ว่าหยิ่งหรืออะไรนะครับมีอะไรเขาก็แชร์เพื่อน นะฮะ เหมือนว่าอ่านหนังสืออันนี้ก็ต้องช่วยกันนะครับสกรีนมาตั้งหากเป็นรายบุคคลนะครับผมมั่นใจน่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงได้ส่วนน้อยเพราะเกรดเขาดีผู้ชายจะเกรดน้อยนะครับ ไม่สนใจพ่อแม่นี่คือปัญหาเลยครับนี่ ก็คือโยงไปที่อะไรครับ โทรศัพท์ นะครับ เราต้องอันนี้ให้เขานิดนึงว่าอ่า เล่นเป็นเวลานะเล่นเล่นได้ลูกแต่ว่ายังไงคือเด็กตอนนี้ก็คือถ้าเลิกจากทำการบ้านแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องให้สมองเขาพักผ่อน นะครับอย่างน้อยก็สี่ทุ่มก็น่าจะนอนได้แล้ว แต่หลายๆคนจากผมสอบถามดูเป็นไงเมื่อคืนตาสโลเสเลก็บอกเมื่อคืนทำการบ้านดึกค่ะอาจารย์ตีหนึ่งหรือตีสองบางคนก็ขนาดนี้นะครับแต่เราก็ต้องช่วยดูด้วยเขาทำจริงไหมอะไรจริงไหมนะครับถ้ามีเวลาว่างก็พาเขาไปพักผ่อนนะครับ
ปิดประตูไว้ไม่ให้เขาไปดูอาจารย์
นะนะ
เข้าห้องปิดประตูไว้ก็ไม่ให้เขาไปดู
นี่แหละคือปัญหาเนี่ยมันปิ๊บปั๊บเลย
ก็บอกว่าทำกันบ้านบอก
นะทำกันบ้าน นะทีนี้เรื่องครอบครัวนะครับอยากให้ช่วยทำงานบ้านบ้าง ก็เป็นปัญหานะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะพยายามใส่เพราะตัวนี้วิชาที่เขาจะเสริมก็คือวิชาพลเมืองและพิจิตรเนาะ
หน้าที่พลเมือง
หน้าที่พลเมืองนะครับเราก็จะใส่เข้าไปเพราะว่ามันเป็นหลักสูตรที่จะต้องบังคับให้ทุกชั้นเรียนได้เรียนถ้าสังเกตดูตอนนี้ครับ เขาจะเริ่มไหว้สวยขึ้น มาตั้งแต่ นะฮะ เดินจะแข็งๆนิดนึงครับห้องนี้